ครับ สวัสดีครับนะ ผมมี CRV ราคาถูกๆ มานำเสนอครับนะ เป็น CRV 2.4 EL ครับนะ เลขไมล์บอกเลยว่าน้อยมากนะ ปี 2013 นะ เลขไมล์อยู่180,000ครับนะ ราคาบอกเลยว่าถูกด้วยนะ 379,000 ครับนะ ผ่อน 6,500 ครับนะ 84 งวดนะ ฟรีดาวน์ได้ด้วย ใครต้องการรีบๆเลยครับนะ หายากนะ รถเพิ่งเข้าใหม่มาอย่างนี้ครับนะ ปี 2013 ครับนะ รีบๆเลย เดี๋ยวจองไม่ทันกันนะ ผมคิดว่าผมลงคลิปไปน่าจะไม่ถึง 3 วันนะ น่าจะติดจองครับ ใครไวกว่าได้ก่อนครับ คันสีดำนะ สวยๆอย่างนี้หายากครับนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดซื้อได้ด้วย ตัวนี้เป็นตัว 2.4 EL นะ 2.4 EL ตัวท็อปนะ ด้านในได้เป็นเบาะหนังแล้วนะ สวยมากนะ พร้อมกับล้อแม็กสวยๆครับนะ ยางโยโกฮาม่าปี 21ครับทั้ง 4 เส้นเลย สามารถใช้งานได้ปกตินะ ใครอยากได้ติดต่อหาผมครับนะ สุดท้ายนี้ก่อนลาจากกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยครับ แมนน้อยเพชรยนต์